บัดนี้วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่ ยี่สิบสาม ข้าพเจ้านายพร้อมพงษ์ จันทร์หอม ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā. Saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi.
บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดสิทธิสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสารนังอัญญังพุทโธเมสารนังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสารนังอัญญังธัมโมเมสารนังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสารนังอัญญังสังโฆเมสารนังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวันเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจสเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสะหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสะหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังคัญจายันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาสยามาติอัตโขตาเทวตาไสยถาปินามะพลวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปสารยปสาริตังวาพาหังสัมมินชัยเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโค เอกาเทวตาเทภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตตะภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะ กังสุสารถีวเนตานิคเหตวาอินทริยานิรักขันติปันติตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปลีคังอินทขีลังโอหจัตมะเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตา เสนเตขมิสันติอปายภูมิงปหายะ มานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุยเยนะภิกขเวทะสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสนายภิกขุสังคัญจเยปิเต ภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาอเหสุงไสยถาปิไมหัง เอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอ เอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติไสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามนะ นามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทสาธุกังมนสิกโรธภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขภิ เตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทโวจา สิโลกมะ สิโลกมะนุกัสสามิยัตถภูมาตถสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะลัส ปุถุสีหาวะสัตลีนาโลมังหัง โลมะหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนะ โอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลาพินโย ปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัฏเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตปมกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานทัสนังอเปเกสตมัทธคุงสหัสสังอะทสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานมัทธสุงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสภาพุตาอหุงตันจะสัพพังอภิญญายาววคิตวานจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุพโสสัตตสห สัตตสหัสสาวยขาภูมากาปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังชะสหัสสาเหมวตายาขานานัตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังสาตาคิราติสหัสสายขานานัตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังอิเจเตโสรสสหัสสายาขานานัตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง เวสสามิตาปัญจสตายาขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชคหิโก เวปุลลัสสนิเวสนังพินโยนังสัตตสหัสสังยักขานังปะยิรูปาสติ กุมพิโรราชคหิโกโสปาคสมิติงวนัง ปุริมันจติสังราชาทตรัตโถปัสสาสติ คันทป คันธพานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสหโพ ปุตตาปิตัสสะภหโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตาปสาสติกุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโคปสาสติ นาคานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโว อินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังอุตตรัญจติสังราชากุเวโรตาปสาสติยักขานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโว อินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมติสังทัตรัตโถทักขิเนนวิรุณหโก ปัจฉิเมนวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัตถัลลมานาอัตถังสุวเนกาปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสา อาคูวันจนิกาสหะ สถามายากุเตนตุเวเตนตุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนมกามเสโท จะกินนุคันตุนิคันตุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสูโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทโพนะโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวติมพารูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทภาสหราชุภิโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาภสานาคาเวสาลาสตะสหตชกากัมพลส สตราอาคูปายาคาสหยติภิยามุนาทัตรัฏฐาจะอาคูนาคายสสิโน เอราวโนมหานาโคโสปาคสมิติงวนัง เยนาคราเชสหสาหรันติ ทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนะมัชฌปตา จิตราสุปนาอิติเตสนามัง อภยันตทา นาคราชานะมาสิ สุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธ สัญญาหิวาจาหิอุปวหยันตา นาคาสุปันนาสรณมัง สรณมกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภาตโรวาสวัสเสเตอิติมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาปิสมาอสุราธานเวขสา เวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนะมูจีสหะ สตัญจะภลิปุตตานังสพเพเวโรจะนามกา สันในหิตวาภลิงเสนังราหุพัทธมุปาขมุง สมโยธานิ พัทธันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสะสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสทากายาสพเพนานาตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนตูจะเทวาจะสหลีจะอสมาจะทุเวยมา จันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตา นักขตานิปุรคิตวาอาคูมันทวลาหกา วสุนังวาสโวเสโทสกโกปาคะปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสหภูเทวาชลมัคคิสิระ ชลมัคคิสิขาริวะอริธกาจโรชาจะอุมาปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกา สุไรยะรุจิราอาคูอาคูวะสวะ วาสวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสมนามหาสมนา มานุสามานุสุตตมาขิตาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปาระคามหาปาระคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวขนาสาสหะโอทาตะไคหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหาระคชา มิสกาจยสัสสิโนทนายังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาดุสิตายามากัตตกาจยสัสสิโน สัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจะอาสวะ จะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมมิตาทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโต วันนวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสัทเถเตเทวนิกายาสเพนานัตตวันนิโน นามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสถิสาสหะปวุฒชาติมัคขีลังโอคตินะ มนาสวังทักเขโมคตรังนาคัง จันทังวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหะสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคสมิติงวนังสหัสสหัสพรัมมโลกานังมหาพรหมาภิติทติ อุปปันโนชุติมันโตภิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสถะอิสราอาคูปัจเจกวสวัตติโน เตสัญจะมัชชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรหมเก มารเสนาอภิกามิปัสสกันหัสสะมันทิยัง เอถคันหะทะพันธะทะราเคนะพันธมัตถุโว สมันตาปริวาเรธมาโวมุนจิตถโกจินัง อิติตัถะมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิ ปานินาตะละมาหัจจะสรังกัตตวานเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคทะนะยันโตสวิชุโก ตถาโสปัญจุ ตถาโสปัจจุทาวัตติสังกุโธอาสยังวเส ตันจะสัพพังอภิญญายาววคิตวานจักขุมา ตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมารเสนาอภิกันตา เตวิชานาทภิกขโว เตจะอาตัปปมกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตสังขามาพยาติตายสัตสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกา เตชะเนสุนาติ